อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา ขอสองเพลงเหรอให้เพลงเดียวให้เพลงเดียว ให้งานกับเพลง ยอมตายเพราะน้ำตาล เป็นเบาหวานนะฮะ อ๋อไม่ใช่ แม่เนื้อหอมพี่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบ สมัคร พี่รักเธอ ละเมอจะตายชัก แต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ ครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าไบเกอร์ลาดลี
อะไรนะ
ไบเกอร์ลาดลี
ยังไงอ่ะ
เขาขอเพลงมาครับ
เอาว่าเพลงอะไรครับ
ส่งแอลเรียนราม
อ่านลองสิ
มาไหมมาโชว์ตัวด้านหน้าไหม ขับมอไซค์มาจากลาดลี
ราชบุรีขับมอเตอร์ไซค์มา
ใช่
เดี๋ยวเอาชำนาญผมกลับไปด้วยคนได้ไหมครับ มามอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลย
เขาชอบส่งแอลเรียนรามมาก
อ๋อ
ขับรถสองแถวส่งแอลเรียนรามสูงไปไหมเอาไหม สูงไปหน่อย ขับรถขับรถสองแถวส่งแอลเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยใจนั้นแทบจะขาด ค่าโดยสารก็ลำบากอุตส่าห์ประหยัดส่งแอลเรียนราม ขอบคุณครับขอบคุณไบเกอร์ด้านลีด้วยครับครับ อะไรนะ ครับโอ้โหติดลิขสิทธิ์แน่เพลงนี้ ครับ อ๋อน้องแอลให้ชอบเพลงนี้ ลูกใครบ้างเนี่ย ลูกแม่โอเคถูกต้องแล้วลูก มาเพลงช้าวันนี้เสนอบทเพลงไทยๆสักนิดนึงฮะกับเอกลักษณ์ไทยครับ ตัวนี้ร้องบ่อยนิดนึง